Hello สวัสดีครับ ก็จะโปรดแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าผมทำไมถึงไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็แบบว่าติดธุระนิดหน่อยแบบว่ามันขี้เกียจลงครับ เนี่ยคือรูปหน้าปกที่ผมสร้างมันมาครับ ก็ขี้เกียจถ่ายนะครับ แต่ก็เราได้ลง God of War EP 1 ไปแล้วนะครับ ก็อาจจะ ปีหนึ่งแล้วมั้งแล้วก็เดือนหน้า5 เดือนได้มั้งกว่าจะเสร็จ God of War Chain of Olympus เราก็จะไปต่อกับ God of War God of Sparta นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ ผมถ่ายใช้เครื่องนี้แหละครับ ที่ลงเนี่ยครับ เอามาถ่ายครับ แบบว่าผมได้เปลี่ยนชื่อ channel ใหม่แล้วนะครับ ก็คือเขาย่อก็คือ PGT PH Gamer TV นะครับ ก็จาก PC Thailand Channel กลายเป็น PH Gamer TV เพราะKT Thailand Channel นะครับ ก็แปลว่าเป็นเพื่อนสนิทของผมนะครับ แบบว่าลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ แบบว่าญาตินะครับก็ญาติ ก็เขาให้เปลี่ยนนะครับ เพราะมันซ้ำของเขาผมก็เลยเปลี่ยนก็ได้เมื่อผมเปลี่ยนวันนี้นะครับ ผมไปบ้านเขามาครับ ก็เรามีพูดรูปภาพนะรูปภาพโปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ รูปภาพหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้ครับ PGT ครับ YouTube ก็ขอกราบสวัสดีด้วยครับ ขอบคุณครับที่คนที่ติดตามผมขอให้มีความสุขนะครับ และก็ไม่ต้องขอตามผมก็ได้ขอให้ทุกคนมีความสุข บ๊ายบาย เย้